ทีนี้มาดูสลาก กอชหรือว่าหวยเกษียณค่ะหลายท่านติดตามเรื่องนี้กันอยู่นะเมื่อไหร่จะเปิดขายและเมื่อไหร่จะซื้อได้บ้างพี่น้องหลายท่านติดตามเรื่องราวเรื่องนี้อยู่นะคะคุณผู้ฟังซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะวุฒิสภาได้ไฟเขียวแล้วนะคะกับสลาก กอชหรือหวยเกษียณพร้อมเดินได้ลุ้นล้านทุกสัปดาห์นะคะออมออมได้ออมพร้อมได้ลุ้นนะคะคุณผู้ฟังออมพร้อมได้ลุ้นล้านทุกสัปดาห์เงินออมอยู่ครบสร้างความมั่นคงให้ชีวิตนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะนางสาวจารุลักษณ์จารุลักษณ์เรืองสุวรรณค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมวุฒิสภามีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาตินะคะในวาระที่สองและสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้อำนาจกองทุนการออมแห่งชาติสามารถออกและจำหน่ายสลากออกกอชนะคะสลาก กอชหรือหวยเกษียณเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการออมสำหรับพี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มอายุค่ะซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะจะทำให้กอชเนี่ยมีเครื่องมือใหม่ในการสร้างแรงจูงใจให้กับคนไทยนะคะออมเงินได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อการออกและก็จำหน่ายสลาก กอชที่ สร้างแรงจูงใจในการลุ้นรางวัลนะคะเข้ากับการออมในระยะยาวภายใต้แนวคิดสุขได้ลุ้นสุขได้ออมค่ะเงินทุกบาทที่ซื้อจะไม่หายแต่จะกลายเป็นเงินออมของทุกท่านทั้งหมดซึ่งไม่เพียงช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มอาชีพเข้าถึงการออมได้สะดวกขึ้นแต่ยังช่วยเสริมฐานะในการ ฐานะทางการเงินของครอบครัวแล้วก็ลดความเสี่ยงด้านความมั่นคงในระยะยาวของพี่น้องประชาชนด้วยสำหรับการลงมติวาระที่สามหรือการลงมติทางฉบับที่ประชุมวุฒิสภามีผล การลงคะแนนจาก จำนวนผู้ลงมติหนึ่งร้อยสิบแปดเสียงดังนี้นะคะเห็นด้วยสิบแปดเอ่อเห็นด้วยหนึ่งร้อยแปดเสียงไม่เห็นด้วยสองเสียงงดออกเสียงแปด แปดเสียงนะคะแล้วก็ไม่ลงคะแนนเสียง ศูนย์เสียงนะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเห็นพ้องร่วมกันในการแก้ไขปัญหานะคะการแก้ไขแนวทาง แนวทางในการขยายโอกาสการออมผ่านรูปแบบใหม่นะคะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงการเห็นพ้องร่วมกันในแนวทางนี้นะคะขั้นตอนถัดไปก็คือนายกรัฐมนตรีจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและกฎหมายจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นหกสิบวันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเบื้องต้นนะคะคาดว่าสลาก กอชเนี่ยจะสามารถจำหน่ายได้ในไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะสำหรับสลาก กอชนะคะเป็นสลากขูดดิจิทัล จำหน่ายในราคาห้าสิบบาทต่อฉบับเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีสัญชาติไทย ทุกคนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสามารถซื้อได้สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ หรือว่า หกสิบ ใบ ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยรายละเอียดรางวัลดังนี้นะคะ รางวัลที่หนึ่ง มูลค่า หนึ่งล้านบาทค่ะคุณผู้ฟัง จำนวน ห้ารางวัลเลยนะคะ รางวัลที่สอง มูลค่า หนึ่งพัน บาท จำนวน หนึ่งหมื่น รางวัล และถ้าหากว่างวดใดที่ออกรางวัลไม่หมดจะถูกทบยอดเป็นรางวัลพิเศษในงวดถัดไปนะคะ ซึ่ง นอกจากนี้ค่ะ คนไทยทุกคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็สามารถซื้อสลาก กอช.ได้ แต่ว่าจะต้องออมไว้ ห้า ปีนะคะ หลังจากวันที่ซื้อครั้งแรกแล้วก็สามารถซื้อได้ไม่จำกัดรอบ ทุกรอบต้องออม ต้องออมไว้ ห้า ปีนะคะ หากเสียชีวิตเงินออมที่ซื้อหวยเกษียณทั้งหมดก็จะถูก ตกสู่ทายาทตามกฎหมายหรือบุคคลที่ผู้ซื้อเนี่ยได้มีการระบุไว้นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการซื้อสลาก กอช.สามารถซื้อได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน กอช.นะคะ รวมถึงเครือข่ายพันธมิตรที่จะเข้าร่วมโครงการในอนาคตด้วย รายละเอียดจะมีการประกาศแจ้งให้ทราบต่อไป การสมัครทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนสำหรับการเข้ารับ เงินรางวัลนั้นนะคะ ผู้ถูกรางวัลจำเป็นต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารที่ใช้บริการเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการโอนเงินรางวัลนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านจะได้รับเงินรวมผลตอบแทนในคราวเดือนในคราวเดียวเนี่ย สี่กรณีก็คือ กรณี ที่หนึ่งนะคะ อายุครบ หกสิบ ปี สอง ค่ะ เสียชี- เสียสัญชาติไทยนะคะ สาม ทุพพลภาพ และ สี่ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนด ห้า ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ หวยเกษียณนะคะ เป็นที่ที่กำลังน่าสนใจนะสำหรับพี่น้องบ้านเรานะคะ เพราะว่า ถ้าเราซื้อหวยปกติเนี่ยเงินเราก็หมดไปเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่ถูกเราก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าการซื้อกับโครงการหวยเกษียณนี้เนี่ยเงินที่เราได้ใช้ซื้อไปเนี่ยจะไปทบอยู่ให้เป็นเงินออมนะคะ พอถึงเวลาเราเกษียณเราก็จะได้นำเงินนี้กลับมาใช้ แต่สำหรับท่านใดที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เราบอกกันไป ยังสามารถ ที่จะ ออมได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะต้องออมไว้ใน ห้า ในระยะเวลา ห้า ปีด้วยกันนะคะ ถึงจะสามารถเบิกได้นะคะ